หมอวรงค์เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสปัตตานี ปลุกประชาชนไม่เลือกนักการเมืองทาสนายทุนผูกขาด วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี พร้อมคณะลงพื้นที่ตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เพื่อร่วมเวทีประชุมแต่งตั้ง นางสาวลุสมาวาตี ดือราแม เป็นตัวแทนพรรคประจำจังหวัดปัตตานี พร้อมเปิดตัวนายเซ็ง ปูเต๊ะ ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดปัตตานี นายแพทย์วรงค์กล่าวว่า พรรคไทยภักดีเกิดขึ้นบนพื้นฐานอุดมการณ์ปกป้องสถาบัน และผลประโยชน์ของประชาชนไม่เชื่อเรื่องการเอาเงินนายทุนมาซื้อเสียง เพราะนายทุนมองประชาชนเป็นสินค้า เมื่อนักการเมืองที่รับเงินนายทุนเข้ามาเป็นสสก็ต้องทำเพื่อประโยชน์นายทุน ประชาชนผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้ง เลือกพรรคการเมืองมาหลายพรรค แต่ชีวิตความเป็นอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นายแพทย์วรงค์กล่าวว่า หลายพรรคไม่กล้ามาในพื้นที่นี้ แต่พรรคไทยภักดีมา และมาด้วยใจ ในอดีตตนเคยตีแผ่ทุจริตจำนำข้าว เอานักการเมืองโกงเข้าคุกและบางคนต้องหนีไปต่างประเทศ ดังนั้นหากมีโอกาสเข้าไปทำหน้าที่ในสภายืนยันจะจัดการทุจริตให้สิ้นซาก นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าปัญหาของประชาชนเกิดจากนโยบายรัฐเอื้อให้นายทุนผูกขาด วันไหนตนเข้าไปทำหน้าที่ในสภา จะทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชน สาม จังหวัดชายแดนใต้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ค่าไฟหน่วยละ สองจุดห้าศูนย์ บาท ก๊าซหุงต้มถังละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ปุ๋ยกระสอบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยึดคืนดาวเทียมให้เป็นสมบัติชาติ และทำค่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าพี่น้องเลือกรับเงิน หนึ่งพัน บาทจากนักการเมืองที่มีทุนผูกขาดสนับสนุน อีก สี่ ปีกว่าเขาจะกลับมาหาพี่น้องอีกที ขณะที่พรรคไทยภักดีไม่มีเงินซื้อเสียง แต่ถ้าพี่น้องเลือกเข้าไปทำหน้าที่ภาระค่าครองชีพจะถูกลงอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน นาล้างที่มีอยู่เป็นจำนวนมากจะกลายเป็นพื้นที่ปลูกพืชพลังงาน ทั้งนี้ในช่วงเช้านายแพทย์วรงค์ได้ร่วมหารือกับนายนฤพลสุคนธชาติ ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี เอส จังหวัดยะลาและคณะ โดยรับฟังแนวทางการส่งเสริมการปลูกกาแฟแบบครบวงจร ปัญหาภาคการเกษตร รวมถึงแลกเปลี่ยนนโยบายเกษตรพลังงานของพรรค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand